อ่าอย่างนี้ไหมคะ ลองลองข้างซ้ายได้ไหมคะ
โอ้ยเร็วเข้าค่ะเร็วเข้ารีบจัดฉากเร็วเข้าค่ะพี่ภูมิพาคุณหมอมาตรวจคุณยายแล้วค่ะเร็วรีบ
อะไร เหรอ
อ้าว
มาเร็วค่ะ
ไหนไหนว่าจะมาวันพฤหัสไงคะ
พี่ภูมิมันคงจะสงสัยนะคะเลยจะมาจับผิดเราน่ะคุณยายคะคุณยายทำตามที่หนูบอกนะคะ
จ้ะ
ผกาแก้วส่วนเธอนะเขาถามอะไรไม่ต้องพูดทั้งสิ้นเลยนะเงียบๆไว้นะ
ค่ะค่ะ
หมอคะ มาเร็วๆค่ะมาตรวจให้มันเสร็จๆไปเลย อุ๊ย ดีขึ้นอะไรคะภูมิไม่เห็นจะดีขึ้นเลยหมอตรวจให้เสร็จๆเลยค่ะ
ขออนุญาตครับ คุณหญิงพยอมครับ คุณหญิงพยอมครับ
อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่า vegetable ค่ะภูมิปวกเปียกเป็นผักขนาดนี้นะคะกินข้าวเองไม่ได้หรอกค่ะ
คุณอย่าทำเสียงดังรบกวนคนไข้เลยนะคะ
คุณเป็นคนที่ดูแลท่านมาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาการท่านดีขึ้นไหมครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าครับ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะ
โอ้ยนี่คุณที่เห็นอยู่เนี่ยก็ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะคงไม่เลวไปกว่านี้แล้วมั้ง
แล้วท่านขยับอะไรเองได้บ้างครับ
ก็หลับตาลืมตาเองได้อะ
แล้วพวกคุณรักษาท่านกันด้วยวิธีอะไรบ้างอะครับ
โหยนี่ทุกวิถีทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมอฝรั่งนะนักกายภาพบำบัดยาจีนนะฝังเข็มรวมไปถึงไสยศาสตร์เราทำทุกวิถีทางละค่ะไม่เหมือนกับคนบางคนหรอกนะที่จะปล่อยท่านตายอยู่ต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวหมอขอเช็คระดับความดันและน้ำตาลในเลือดหน่อยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ อุ๊ย
โอ้ยนี่คุณยายทำเสียงอย่างนี้แล้วเหรอคะเนี่ยคุณยายอือล่าอีกแล้วเหรอผกาแก้วฉันบอกเธอแล้วว่าอยากให้กินส้มมาเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมเดี๋ยวก็ได้เหม็นคลุ้งกันไปหมดน่ะนี่ตัวเสร็จยังคุณยายได้เปลี่ยนผ้าอ้อมเร็วเปลี่ยนผ้าอ้อมผ้าอ้อม แย่จริงเลยผกาแก้วนะฉันบอกแล้วอยากให้กินส้ม
เอ้ยภูมิเรากลับเถอะค่ะสกปรกเหม็นแย่
แล้วนี่จะให้ผมตรวจต่อไหมครับ
อะหรือว่าหมอจะอยู่ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมเหรอ คุณยายเก่งมากๆเลยค่ะไปกันหมดแล้ว เฮ้ย
สนุกดีนะ
ถ้าคุณหญิงมีอาการอย่างนี้ก็มีโอกาสสูงแล้วล่ะครับที่คุณภาคภูมิจะได้เป็นผู้จัดการทรัพย์สินแทนท่าน ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะครับ ไว้เจอกันอีกทีที่ศาลเลยละกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอตัวนะครับ
เสร็จงานนี้ต้องฉลองกันหน่อยนะคะภูมิ
ได้จ้ะ
เอ๊ะชนะแล้วเนี่ยภูมิจะเอาเงินไปใช้อะไร
อืมก่อนอื่นต้องลาออกจากงานก่อน แล้วก็กะว่าจะซื้อเรือยอชต์สักลำหนึ่งแล้วก็ พาคุณไปล่องเรือสักเดือนหนึ่ง
โอ้โห so sweet เอ๊ะ แล้วภูมิจะซื้ออะไรให้พิษเนาะ
อืมก็อยากได้อะไรจ๊ะบ้านรถเพชร อยากได้อะไรบอกมาเลยนะ
พิษอยากได้ ใบหย่าค่ะ
ทันทีนะที่ผมได้เป็นผู้จัดการทรัพย์สินแล้วเนี่ยผมก็จะหย่าทันที
แล้ว ไล่นางผกาแก้วออกจากบ้านด้วยนะคะ รวมทั้งกันหาด้วย
ได้อยู่แล้วจ้ะผมจะไล่ทั้งคู่ออกไปจากบ้านเลย
อืม
ไม่สบายหรือเปล่าครับครู
อืม นิดหน่อยจ้ะ สงสัยจะพักผ่อนน้อยอะ
ดูแลตัวเองบ้างนะครับ เออตอนนี้ผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับแล้วเจ้านายเขาให้รถเก่าๆมาใช้คันหนึ่ง เงินเดือนก็เพิ่มตอนนี้ก็พอจะมีเงินเก็บบ้าง ก็เลยไม่อยากปล่อยให้ครูต้องลำบากอยู่คนเดียว ผมก็เลยตั้งใจว่าจะมารับครูไปอยู่ด้วยนะครับ
ถ้าพี่ไปตอนเนี้ย ก็เท่ากับว่าพี่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณนะ
อ่า งั้นครูก็มาดูแลคุณหญิงเช้าไปเย็นกลับก็ได้นี่ครับเดี๋ยวผมไปรับไปส่งเอง
ต้องขึ้นศาลในอีกวันสองวันแล้ว พี่ว่า รอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะ
ก็ได้ครับ
หากข้าพเจ้าให้การเท็จ ขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป แต่ถ้าหากข้าพเจ้าให้ความจริง ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า คิดอะไรก็สมปรารถนา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปทุกอย่าง สมัครสสก็ขอให้ได้เป็นนายก <laughs> เป็นไง หืม
เป็นเอามาก
อุ้ย
เราแค่ไปเป็นเพื่อนเขาไม่ได้ไปให้การสักหน่อย ซ้อมไปทำไม เห็นท่องมันหลายวันแล้วนะ
อืม ไม่ได้หรอก รู้เปล่า ซ้อมไว้ก่อนนะดี เผื่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะได้ช่วยเขาได้ไง
ไปได้ยังอ่ะ กว่าจะไปถึงศาลศาลก็ตัดสินแล้ว และนอกจากที่เธอซ้อมมาเนี่ยจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ยังต้องอดฟังคำตัดสินอีกต่างหาก
เอาไปสิ เธอมัวแต่ช้า
ฉันรอเธอตั้งนานแล้วนะเธอแหละชักช้าอยู่
ไปเร็วๆเนี่ยมัวแต่บ่นเห็นไหมช้าว่าเธอทั้งนั้นแหละไปเร็วๆ
ฉันรอตั้งนานแล้วนะ นี่เธอซ้อมอยู่ได้
คุณหมอจะสรุปอาการของคุณหญิงพยอมว่ายังไงบ้างครับ
จากการตรวจร่างกายครั้งสุดท้าย อาการของคุณหญิงพยอมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยครับ และหมอก็ไม่ทราบว่าคุณหญิงจะสามารถรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน และหมอคงบอกไม่ได้ว่าอาการของคุณหญิงพยอม จะทรงตัวอยู่แบบนี้ หรือว่าทรุดลง หมอขอพูดได้แค่ว่า ถ้าอยากให้อาการของคุณหญิงพยอมดีขึ้น คงต้องใช้เวลาอีกยาวนานครับ
หมายความว่า คุณหญิงจะหายหรือไม่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ในสภาพเช่นนี้ คุณหญิงเข้าขั้นเป็นบุคคลไร้ความสามารถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมดคำถามแล้วครับใต้เท้า
ทนายฝ่ายจำเลยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีครับ ผมขอเบิกตัวนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเป็นผู้ดูแลคุณหญิงโดยตรงครับ
ศาลอนุญาต
ขอเชิญคุณนายแพทย์สุขุมครับ
ไม่ต้องคุณหมอ ฉันให้การเอง แบบนี้เขาเรียกว่าบุคคลไร้ความสามารถใช่ไหมคะคุณทนาย อย่าหวังว่าแกจะได้อะไรจากฉันอีกเลย
อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้าย